เนี่ยเนี่ยเนี่ย
สิบ
ฮะ
เนี่ยกล้วยเนี่ยน่ากินพี่ยาเนี่ย
พี่เอกอร่อย
เนี่ย เนี่ย
กล้วยอย่างเงี้ยอร่อย
ผมผมเหมายี่สิบครับผมเหมาแบบเนี้ยวันเนี้ย
ให้พี่เอกยี่สิบ
ผมเหมาแบบเนี้ยยี่สิบครับ
ขายพี่เอกเลยยี่สิบ
ยี่สิบครับ
นี่พี่เอก
พี่ยาเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาตังค์แป๊บนึง
เจ็ดสิบหวี
รอพี่ยา
เดี๋ยวตังค์มาไปขอตังค์เมียมา เนี่ยแปดชิ้นยี่สิบอันเนี้ย
บางทีแปดก็
ฮะอันเนี้ยแถมเหรอเยอะเกิน
แถมแถมเยอะ
พี่เอกเยอะเกิน
ครับยี่สิบ
สิบชิ้นได้มั้งเนี่ย
สิบหนูไม่เคยหยิบแปด
เนี่ยเนี่ยผมชอบกินแบบเนี้ยครับบางๆเงี้ย
เนี่ยมันมันบางไป
บางๆอร่อยครับผมชอบ
มันมันดูน้อยก็ดีกว่าสิบดูบาง
ใช่ครับบางๆครับมันจะจะ
อร่อยอร่อยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วมันออกเปรี้ยวนิดนึงไง
คนละชิ้นครับตรง
นี่นี่นี่ออกเปรี้ยวนิดนึง
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เปรี้ยวกล้วยไง กล้วยมันแบบเหลืองๆอ่ะ
อ๋อ ผมชอบกินแกนกลาง
มันไม่หวานเจี๊ยบไง
ผมชอบกินแกนกลาง
มันที่ยังมี
เหมือนกันเลยนี่ก็แกนกลาง
ผมไม่ชอบกินผมชอบกินแบบเนี้ยชอบกินแกนกลาง
ร้อน
คือคือชอบกินแบบแข็งๆกับกรอบๆอย่างเงี้ย
ร้อน อร่อย อร่อยเห็นไหมข้างในมันมีความแบบ
นึกถึงย่าเลยอ่ะ
เนี่ยมันมีความแบบเปรี้ยวนิดนึงมันอร่อยหวานและเปรี้ยว
นึกถึงย่า
นั่นนั่น
อร่อย
ย่าชอบกิน
แหมคิดเหมือนพี่เลย
นึกถึงย่าย่าชอบกินกล้วยทอด
จริงๆพี่คิดจริงๆ
ย่ายังอยู่เปล่าอยู่ย่าอยู่
พี่จะพูดแล้ว
ซื้อไปยาก
แต่คือซื้อไปซื้อไปบ้านแล้วมันเย็นไงมันเย็นแล้วไง
พอกินแล้วจะคิด พอกินแล้วจะคิดถึง
อ๋อทอดอุ่นได้ใช่ไหม
วันนี้กล้วยกี่หวี
พอกินแล้วจะคิดถึงไง
วันนี้หมดไปกี่หวีครับ เจ็ดสิบหวี
มัน
เจ็ดสิบหวีหั่นออกมาเป็นชิ้นชิ้นๆโอ้โห
เยอะมากดูดิ
เนี่ย
ได้กำไรได้กำไรไม่ได้ดูหน้าดิ
ได้ พี่ยาช่วยชีวิตนะพี่ยาขอโซดาอีกได้ไหมไม่เคยได้อย่างนี้มาก่อนเล้
โอ ย
ย
กำไร
ไม่เคยได้อย่างนี้มาก่อนเลย
ในชีวิตนะ คือรู้สึกว่าเห็นไหมเวลาเราเห็นเขาเนี่ยได้กำไรเยอะแล้วพี่ยาบอกเหมือนกับว่าพี่ยาตัวลอยอ่ะ
ปึ้ง
เออเหมือนกับว่า
โอ้ยนี่ก็ได้พี่ยาช่วยชีวิตนะ
เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำให้เขาแบบมีกำมีเงินเยอะๆเนี่ย
ใช่
โดยการแค่เขามายืนขายตรงเนี้ยเขามีเงินเยอะเราก็รู้สึกตัวลอยอ่ะเคยเคยรู้สึกงี้ไหมพี่เอกรู้สึกเหมือนว่า
เคยครับผมรู้แล้วตอนเนี้ย
อืมรู้ไหม
ผมรู้แล้วครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับมันรู้สึกว่านอนหลับอ่ะ
ใครได้
มันนอนหลับ
คนเราเนี่ยทำให้คนอื่นมีความสุขนะมันดีนะมันสุขเรานะสุขยิ่งกว่าเขาอีกนะจริงๆ
ใช่ครับ เหมือนเราได้ช่วยเขา
เขามีความสุข
เดี๋ยวนี้นะยายนะก็จะเป็นคนปวดเข่าปวดขามาขายยืนทั้งวันไม่ปวดเลยอ่ะ
ดีดีใจ
เพราะอะไร
ใช่ค่ะ
ดีใจจนหายปวดเลย
ไม่ปวด
ไม่ปวด
ได้เยอะ
เนี่ยยืนทั้งวันเลย
พี่ยาสวัสดีค่ะ รบกวน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอามาทุกวันไม่ดีเหรอ
นี่ เขาได้ป้ายทุกวันเลยนะคนเนี้ย
ส่งคู่กับผลิตภัณฑ์หมอเสงค่ะพี่น้อง ส่งทั่วประเทศเลย เนี่ยขอคาถาเนี่ยลายเซ็นพี่ยาศักดิ์สิทธิ์มาก
มาทุกวันคนเนี้ยได้ได้ป้ายทุกวันเลยนะ
อืม
ได้เสื้อด้วย
ได้เสื้อด้วย
ได้เสื้อไปแล้วด้วย
ได้เสื้อไปแล้วด้วย
ได้เสื้อนี่คือต้องซื้อหนึ่งหมื่นอ่ะ
ใช่
โอ
โอ้เขาซื้อ้วันละสองหมื่นพี่เอก
โอ้โห
พี่เอกคะรบกวนถ่ายกับพี่ยานิดนึง
ได้ครับนะ
ให้ให้พี่ยาลงคาถาให้
รวยรวย
อ่าเอาทีละคนที่ตาครับไม่เก่ง
อ๋อจับจับจับได้
อ่า